แซ่บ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 แกงนอไรหูจักนอไรบ่พี่น้องหูจักนอไรบ่
อะไรวะพี่น้อง
เออนอไรนอไร แซ่บแซ่บ ใส่ผักกระแยงแห้งแซ่บคัก ฮ้อนฮ้อน ข้าวเหนียวบ่ได้อุ่นกินกับข้าวเจ้าเลยแซ่บ
เดี๋ยวว่าได้หนึ่งวะเนี่ย
ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งบ่ได้อุ่นน่ะ เอาถ้วย เอาถ้วยไปที่ไหน
ยกมาพี่เลยยกหม้อมาพี่เลย เออยกหม้อไป
โอ้ คือพิงบ่ วันนั้นยังยังขึ้นข้างไม้คุณไว้ให้พุทธมากินเด้อผู้คนนี้เด้อ
โอ้
เออพี่น้องเอ้ยไก่ทั้งมามากินแกงนอไรเด้อ รู้จักบ่น้อนอไรน่ะน้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันเด้อ
แซ่บแซ่บปั่นมาหอดเด้อมาเด้อมาเด้อเอาเก็บมาแม่เก็บมาแม่
แซ่บจ้า อืม มากินแกงนอไรว่าจะมันแซ่บคักแซ่บแน่เนี่ย
แกงอะไรห่อนๆใส่ผักกระแยงพร้อม หูจักนอไรบ่พี่น้องหูจักนอไรบ่
กิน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 เอ้ย รู้จักอยู่นอไรน่ะน่ะ
อย่าว่าพี่น้องหูจักนอไรบ่เอิ้นเพิ่นร่วมบอกเพิ่นมากิน
พี่น้องรู้จักบ่ผู้นั่นน่ะผู้ย่างน้ำทางมาเด้อมาเด้อเอ้ยจะมันแซ่บแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืมมักพริกหลอหูจักมักพริกหลอบ่
ใส่ลูกโดด
มักพริกหลอใส่ แกงนอไรก็ใส่ผักกระแยง แซ่บคักแซ่บคักลวกลิ้นสะแม่บาด
โอ้ยคือพ่อจะไปเอาบุญเนาะ
เออไปบุญบ้านคุณค่ะ
เออไปเอาบุญมาค่าบุญพเวทแหมไปกับเอี้ยแหม
เออขายของอ่ะ
ไปขายตำบักฮุงเอี้ยไปขายตำบักฮุง
เป็นจักหัวได้วะ
เออ ไปหอดแล้วบาดเขาเจ้ามาถามซื้อตำบักฮุงไปขนออกจากกระตาสมัยนั้นเนาะมีกระตามีกระจาด มีกระบุงพากันหาไป
อืม
ไปไปหอดบาดนี้เอี้ยเป็นผู้ลืมโคกบาดนี้มีแต่สากแหม
เจ้
เอามาเป็นตายักหัว ก็เลยใส่อันยายนี่ล่ะไปยืมบ้านเข้าเจ้า
บอกน้องลาไปดื่มสิ
บอกยายไปยืมยายก็เล่นไปยืมไม่ยายไม่ยายอันให้ยืมมันโคกไปตำบักโคงแน่ยายเป็นแม่ค้าตับมาขายตำบักโคง หัว <laughs> เจ้าอยู่บ้านใดล่ะอีลาอยู่บ้านปวก <laughs> มาดิ
เนี่ยแต่ที่สวนจัดกัน
เอ้ ยแม่สิให้ยืมนี่ดอกเอาอีลาเอาเอาไปก็เล่นไปให้ยายก็ตำยายก็ตำมาคุ้งขาย
แซ่บคักแซ่บคักมาเด้อพี่น้อิ
เบ ดคืนเบิดวัน
ง แกงนอไรนอไรกับบ่คือนอหวก
โคกจักบาทตำบักหุ่ง
คกละสลึง
เบิดเกินอย่างนั้นจักบาท
ได้สามบาท
ไอ้ตุนซาดต้องขายหมดขึ้นหนึ่งเงินสามบาท โอ้ย อันสมัยน้องแห้งคักไม่บาทหาบกล้วยไปเจ็ดบ้านพ่อได้ขายจักหวีแม่พี่
ไปบ้านไหนล่ะ
ฮอดบ้านเชียงบ้านยาพี่น้องรู้จักบ่บ้านเชียงบ้านยาจนฮอดทางดำไปเมืองอุดร โอ้ย ไปเสียทีฮอดอันบ้านยากันโอ้ยเจ้าจักโลดพี่น้องเอ้ยหกบ้านเจ็ดบ้านยังเด็ด ไปฮอดบ้านทงหวีเดียวก็บ่ได้ขายฝนตกลิ้น ลาบตั้งแต่พุ่นแล้วเบิดมือจนว่าฮอดหกโมงแรงได้สามสิบบาทว่าเจ้าของได้หลายพี่น้อง แต่นี่ตุนซาดครับ